โอ้ อะไรวะเนี่ย What
Bam, can, bri, can,
นี่ ปีปี้โปเตโต้
Bam, bri, bor, Tracotucotulu de la Peladustus.
ลักบูทห้าสิบ Robux ไม่มีเว้ย ตูลี ตูลิเมอร์ตูลิซีมา What นี่มัน map อะไรเนี่ย หนวกหูเสียงมากๆอย่ามายุ่ง ออกไปหนวกหูจะกดคนเดียว
Berri, berri, bri, Tracotucotulu de la Peladustus.
ได้เอเปร่าดูดดูอีกแล้ว
E ero trulicina. Il pritiletini
ได้ไอแมวนี่เหรอ
Formaggio sulla trula lima.
อีควิป
Ma chi chiama?
ไหนลองเป็นในแมวนี้ดิ ว้า แมวกุ้ง มุ่ง เหม็นขี้หน้ามันอะไหนดู อูด
Tracotucotulu de la Peladustus.
ตะกุล ทุยทุยอะไรวะพูดอะไรวะ
Tracotucotulu de la Peladustus.
ทาคูทูคูลู ทาคูทูคูทูลูเพลาดูสดูสโอเค ทาคูทูลูทุยเหมือนเดิมเลย
Bam, bom, bom, berri, bam, pani, bri,
เอาปีปีโปเตโต้เหมือนเดิม
Ippopotamo. C'era bam, e berri, berri, bri, bam, can,
แล้วอะไรแหละสุดวะเนี่ย
berri, e por, bam, berri, pipi, potato.
โอ้โหฟาสโลยังต้องเสีย Robux
Ero trulicina. Bam, bam, porcin, bam, riperro.
อุ้ยหนึ่งในหมื่น
Ni, e bam, cin, berrini, o.
อะไรวะนั่นหนึ่งในหมื่น
Un cmo.
What?
Di una creatura agile e furba, ma con un riperro perocello lemoncello.
เปโลเปโลเปโลเซโลอะไรวะ
Si tratta di una creatura Bri, berri, bam, bor, e e panzini, bananini.
อุ้ยหนึ่งในแสน
Bam, ip, cin, perro, perocello, lemoncello. C'era una volta un
ตัวอะไรวะหนึ่งในแสนตะกี้ ลิงเนี่ยเหรอ
Furba, ma con un fondo di malinconia. Deserto, tanto caldo e vasto, due sandali giganti come un casto.
<laughs> ลิงกล้วย แพนซีนีบานานี่นี่ อะไรวะพูดอะไรวะ ชิมแพนซีนี่เนี่ยบานี่นี่โอเค
Bam bam
ปีปีโปเตโต้
bri fri ip cin ip berri bam bur baloni lulilo bri om berri ip ippopotamo. C'era cin
ไม่เห็นได้อะไรดีๆกับเขาเลย
Pipì potato.
ตอนนี้ผมมีอะไรวะเนี่ย อุ๊ยก็ได้มาเยอะอยู่นะเนี่ย มีตัวอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้ย โอ้ย เอ้า เจอเพื่อน <laughs> ว่าไง แกงแกงซีลิตูลาล่า ไม่เล่นแล้ว อะไรก็ไม่รู้ออกดีกว่า